สวัสดีครับ พบกับช่างหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาตามเช่นเคยนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ว่าคลิปนี้จะมาอธิบายเรื่องวงจรขยายเสียง class A นะครับ class A มันเป็นวงจรดั้งเดิมต้นฉบับเลยนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เกี่ยวกับระบบขยายเสียง class A นะครับ วงจร class A เป็นวงจรชนิดหนึ่งที่ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัวสับกระแสขยายสัญญาณนะครับ วงจร class A เป็นที่นิยมใช้มากที่สุดในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ class A กันเลยนะครับ อันดับแรกข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีของ class A เสียงจะเหมือนต้นฉบับประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เกือบ 100%เลยนะครับ เสียงดีมาก รายละเอียดเสียงละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็เวลาขับเสียงเพลงแนวคลาสสิก เพลงลูกทุ่ง เพลงที่รายละเอียดมากก็ขับออกมาเก็บหมดเกือบทุกรายละเอียดเลยนะครับ ส่วนข้อเสียของ class A นะครับ เป็น power ที่ร้อนง่ายนะครับ ขี้ร้อนขนาดเปิดเครื่องตั้งไว้อย่างเดียวก็ร้อนแล้วนะครับ ขนาดไม่ได้ใช้งาน ก็นี่ก็คือข้อเสียของมันที่ชัดเจนเลยนะครับ ก็หลักๆข้อดีข้อเสียของวงจรขยายเสียง class A นะครับ แต่ class A คุณภาพเสียงดีมากนะครับ ก็คนรักในสาย class A ก็เล่นได้แบบคุณภาพเสียงไพเราะเพราะพริ้งสำหรับสายแรงๆก็ผมแนะนำ class D นะครับ สายแรงๆ class A มันเป็นสายเพราะหวาน เน้นละเอียดนะครับ ก็มีหลักๆอยู่แค่นี้ครับ วงจร class A ส่วนประกอบของวงจรมีไม่กี่อย่างนะครับ ส่วนมากก็มีทรานซิสเตอร์ มีตัวต้านทาน มีพวกไดอะไรต่างๆนะครับ แต่มันก็คล้ายๆกับวงจร class AB นะครับ วงจร class AB มันจะมี class B บวกมาด้วยครับ ก็คือ AB ที่เขารวบรวมเอามาทำเป็น MAB นะครับ ก็พัฒนามาจาก class A ก็สรุปวงจร class A มีอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าคุณชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่คนติดตามด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ